คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของชิปอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมีชื่อว่า Min Hub นั่นเองนะครับท่านผู้ชมชิปตัวนี้นะครับก็เมนูฟังก์ชันก็ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกการฟาร์มเลเวลต่างๆนะครับมี mastery farm ด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็นะครับในส่วนของเมนูอีเวนต์นะครับก็จะมีคิซูเนะอีเวนต์นะครับผม C event นะครับแล้วก็ริเวนทานะครับแล้วก็ทำเผ่ามังกรนะครับผมก็มีในส่วนของการหาเกาะ volcano อัตโนมัติด้วยนั่นเองครับจะเป็นเกาะปล่องภูเขาไฟนั่นแหละนะครับถ้ามันเกิดมันก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถบินไปได้นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นการเก็บเบอร์รี่อัตโนมัตินะครับแต่ฟังก์ชันนี้ผมใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาลองออโต้ฟาร์มให้ดูแล้วกันครับก่อนแรกก็มาเลือกในส่วนของอาวุธตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถเปิดเมนูที่เราจะเลือกฟาร์มได้เลยนะครับวันนี้ก็จะเป็นการฟาร์มเลเวลนะครับผมฟาร์มเลเวลตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็จะได้ในส่วนของแคนดี้ด้วยนั่นเองนะครับความไวในการฟาร์มของซิปตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันไม่มีในส่วนของการรวบรวม monster นั่นเองนะครับผมมันก็คือมันจะฟาร์มทีละตัวนั่นแหละนะครับแต่ความไวในการฟาร์มก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับใครนะครับที่สนใจซิปตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์นะครับไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าลิงก์นะครับไปเอาในส่วนของซิปมาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ